มื้อนี้พามากินโรตีเด้อครับพี่น้อง บาร์โรตีอุบลบ่นี่ บ้านท่งขุนน้อยบ่เหรอ
จ้ะ
บ้านท่งขุนน้อยเด้อนี่ครับ บาร์โรตีอุบล สูตรจากพ่อจากแม่ มาทำธุรกิจเองนะครับ อันนี้ใส่หยังก่อนนี่
กล้วยหอมไข่
กล้วยหอมกับไข่เนาะครับ
จ้ะ
โอ้ แผ่นใหญ่ดีเลยครับ แผ่นใหญ่กรอบหอมอร่อย ยืนอยู่นี่หอมไม่ห่วยอยู่แหม
จ้า
นั่นเห็นบ่ครับ ลูกค้าบ่ขาดสายเด้พี่น้อง ของแท้แน่นอน อันนี้สิใส่ไข่อย่างเดียวบ่หวานครับ บ่หวานเพราะว่าเป็นเบาหวานนะ บ้านท่งขุนน้อย บาร์โรตีนะครับ มาอุดหนุนกัน กินแล้วล่ะเทื่อหนึ่ง แต่วันนี้มาเทื่อสอง ผ่านยามใดก็ได้แวะครับ แซ่บแซ่บ แต่ใส่ไข่นี่ตีแผ่นเดียว
จ้า
โอ้ แต่อันนี้มันหนักเครื่อง มันต้องใส่สองแผ่นเนาะ
แม่นจ้ะ มันจะได้หุ้ม
เออ มันจะสิหุ้ม แผ่นใหญ่พิเศษกรอบหอมนุ่ม ตีแป้งทอดสูตรไผสูตรมันเลยเนาะ แป้งเฮ็ดเองเลยเนาะ
เฮ็ดเองเลยจ้ะ
อันนี้พ่อมันเฮ็ดให้หรือเฮ็ดเอาเองเจ้าของ
สอน พ่อลาวสอนไว้แล้ว ลาวสอนหมดทุกอย่าง
เออ เฮ็ดเอาเอง เปิด 4 โมงเช้าฮอด 2-3 ทุ่มเนี่ยเนาะ
จ้า
มาทางตำบลแจระแม เลี้ยวซ้ายตลาดเด้เนาะ
เลี้ยวซ้ายเข้าตลาดมาแล้วก็เจอหน้าวัด แยกหน้าวัดแล้วก็เลี้ยวขวาตรงมาเรื่อย
หน้าวัดนี่สังเกตบ่ยากเด้อ พญานาคสองตัวอยู่หั่น พญานาคเล่นน้ำสองตัวกับช้างสองตัวอยู่หั่นครับ
ช้างใหญ่
ช้างใหญ่พร้อมเด้ แวะเบิ่งหำช้างก่อนจั่งมาหากินโรตี กำลังกรอบครับพี่น้อง โรตีอร่อย บาร์โรตี นมเนย 10 บาท หน้านุ่ม 20 ใส่ไข่ 20 ใส่ไข่ใส่กล้วย 35 บาทเท่านั้นเด้ บ่แพงครับ นี่เริ่มตัดละ อันนี้คือเข้าที่เลยแม่นบ่นี่
จ้า
โอ้ จักหน่อยก็ไปโห้ยนมโห้ยน้ำตาลเขา เพิ่มเบาหวานหน่อยหนึ่งเนาะครับ พี่น้องเอ้ย อันนี้ตัดในกระทะเลยเด้ ย่านมันบ่ฮ้อน คนละคนเอามาวางแล้วจั่งตัดเด้ครับ ผมก็กินโรตีประจำอยู่ อันแล้วแต่สิพอ เสร็จแล้วครับ เพิ่นก็สิมาใส่กล่องโห้ยนมโห้ยน้ำตาลลง นี่ แล้วแล้ว มาอุดหนุนกันครับ คันผ่านมานี่ บ่ผ่านมาก็มากินสิเป็นหยัง บ่ทุกข์ย้อนดอก บ่เปลืองน้ำมันปานใดดอกครับ
ขี่รถมาซื้อโลดนะ
เออ บ่พอทุกข์ย้อนดอก ทุกข์บ่คือตายเด้พี่น้อง ทุกข์คือบ่คือหิวนะ เออ ทุกข์บ่คือหิว
อันนี้ก็บ่หวานบ่จ้ะ
ครับ บ่ อันนี้ปกติเด้อ
อ๋อจ้ะ
อันนี้ของเมียเฮ็ดใส่ปกตินะ ให้เพิ่นฟ้าวเป็นเบาหวาน ผัวสิได้เงินประกัน <laughs> เว้าพอได้หัวเด้อครับ อย่าไปเว้าสู่เพิ่นฟังเด้อ แต่มันเป็นคุณนายนั่งถ่าที่รถเพิ่นพะนะ โอ้ย เป็นกรรมเป็นเวรครับ กับข้าวก็เฮ็ดให้กิน ผลใส่นมครับ โอ้ย รสชาติบ่อยากเว้าเลยล่ะ ใส่นมเยอะๆ พะนะ
อันนี้นมมันยังเย็นอยู่
นี่ เบาหวานนี่ย้านเด้อครับนี่ แต่ว่าผู้บ่เป็นนี่แซ่บอยู่แล้ว นี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว ใส่กล่องเรียบร้อยแล้ว อันนี้แล้วไปละแผ่นหนึ่งครับ เข้าสู่กระบวนการแผ่นที่สอง นี่ อันนี้แม่นเนยเด้อนี่ เนย เนย นี่แล้วก็ลงไป ค่ะ นะ เบิ่งเป็นตาง่ายแต่บ่ง่ายดอกครับ สูตรไผสูตรมัน บ่คือกัน
ตียาก
เออ แม่น
นวดแป้งนี่ก็ต้อง โอ้ ต้องพอดีทุกมื้อ
เออ ต้องพอดีติ
น้ำน้อยไปก็ตีบ่ได้
บ่
น้ำหลายไปก็เละ
ใช้เวลานวดหลายปานใด โดนปานใดกะบ่า
กระปุกหนึ่งนี่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเนาะ
ส่วนมากจะประมาณ 3 โล สามกระปุกนี่แหละ ชั่วโมงครึ่งนวดแป้ง
มื้อหนึ่งเฮ็ดจักโลบัดนี้
3 โล บางมื้อก็ 4 โล
โอ้ แต่ว่าก็เบิด
เบิดอยู่จ้ะ
เกลี้ยงอ้อยๆ ล่ะติ
จ้ะ
โอ้ เอา ทำมาหากิน ซอยเหลือกันพี่น้อง เศรษฐกิจชุมชน ผู้ละแผ่นสองแผ่น แบบอันนี้สิบ่ใส่น้ำตาล ใส่นมนะครับ เพราะว่าเป็นเบาหวานนะ
ใส่นมบ่จ้ะ
บ่ใส่หยังเด้ ใส่หยังเลย เออ เบาหวานน้ำตาลขึ้นเด้ เดี๋ยวน้ำตาลขึ้นมันสิอยู่ยากครับ เดี๋ยวมันสิตายก่อนเมียเด้ แต่ว่าตอนนี้วางแผนให้เมียตายก่อนครับ เอาเงินประกัน ผู้ลางคนถามว่าไปเช็คชื่อเบิ่งแล้วบ่ เขาเขียนชื่อเจ้าของบ่ ห่วย ลี้เบิ่งตั้งแต่มื้อแรกมาหากันพุ้นครับ คนสิฮักกันแท้ไปเบิ่งใบประกันโลด แม่นชื่อเจ้าของบ่ คันลำดับที่สองนี่ก็ถือว่าบ่ฮักแท้เด้ คันอยู่คิวหนึ่งละแม่นละของเฮาละพี่น้องเอ้ย โรตี
ไปไสลูก
นี่ผู้มาถ่ากิน ผู้มาถ่ากิน โอ้ย ใจเย็นๆ เด้อลูกหล่า อาบน้ำใหม่ๆ แม่ใหญ่พามาซื้อ เออ ซ่างมันเถาะแม่ใหญ่เอ้ย บ่ได้ไปโรงเรียนดอก พายกระเป๋าสิไปไสล่ะยายนี่
กระเป๋าเพิ่นมันลืมนม ที่จะพามาซื้อยาคู มาพามาซื้อนม
โอ้
ซื้อโรตี
เออ เพิ่นอยาก
เพิ่นอยาก
โอ้ ลูกหลานแถวนี้ ครับ เดี๋ยวได้กินแล้วลูก ใจเย็นๆ โอ้ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับ พี่น้อง ผมกินเทื่อนึงนี่แซ่บอยู่นะครับ การันตีความอร่อย เนาะ
มื้อนั้นซื้อกล้วยไปนะ
จักซื้อหยังละพี่ ข้าจะถ่ายรูป
กล้วยหอมแบบตัดนะ
บ่ เออ จำบ่ได้นะ
อีกคนหนึ่งเฮ็ด
เออ เออ อันน้องคนนั้นเฮ็ด
จ้ะ
นี่แล้วแล้วเด้อครับนี่ พันน่ะ เออ
บ่ใส่อีหยัง
บ่ใส่หยังเลย บ่ใส่หยังเลยเด้ เดี๋ยวน้ำตาลสิขึ้น มันจะได้ไปพ้อกันอยู่โรงพยาบาลพุ้นเด้ คันจะกินต่อไปบ่ต้องใส่น้ำตาลครับ สายเบาหวาน
เป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวานไหมไง บ่อย ผมก็เป็นมานี่มันก็มานำ เบาหวานก็ได้ ไปกรุงเทพฯ มันก็ไปนำ ขี่เครื่องบินมันก็ขี่นำ จักบาทครับ
55 บาท
55 บาทนะคะ โอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย จ่ายสด บ่กล้าเซ็นเพิ่น เอาครับ อ้าว โชคโชค ร่ำรวยมันหมาน บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เฮ็ดจังซี่แล้วมันยังตื่นเต้น
เอา
เออ ห่วยๆ ขาดทุนเด้
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง มาซื้อกินเด้อ แซ่บ เอาลูกละ
มาใหม่นะจ๊ะ
ครับผม ถึงคิวแล้วลูก เออ